สวัสดีครับ เก็บพระสมเด็จตามตำรานะครับ วันนี้คลิปนี้เป็นคลิปที่สามร้อยหนึ่งแล้วครับ โดยหลังจากนี้ไปนะครับ ผมก็จะเริ่มมีคลิปที่แยกต่างหากนะครับ เป็นประวัตินะครับ เป็นตำนานสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับ ซึ่งก็จะมีเรื่องราวนะครับ รวบรวมมาให้เป็นเนื้อๆเลยนะครับ เกี่ยวกับประวัติของท่านนะครับ คือในฐานะที่เราเป็นผู้ศึกษาครับ เราก็ควรที่จะศึกษาประวัติของสมเด็จพระจารย์โตด้วยนะครับ ในทุกแง่มุมครับ นั่นก็จะพยายามนำเสนอนะครับไปอีก จริงๆแล้วโดยรวมเนี่ยผมทำเกินสามร้อยคลิปมาแล้วล่ะ แต่ถ้าจะเป็นเฉพาะเก็บพระสมเด็จตามตำราเนี่ยนะครับ เป็นคลิปที่สามร้อยหนึ่งนะครับ แล้วก็จากนี้ไปนะครับ ผมจะเน้นในเรื่องของการวิเคราะห์นะครับ เนื้อหาบางอย่างอาจจะไม่ได้เอามาเยอะเหมือนแต่ก่อนแล้ว แต่จะเป็นมุมมองในการวิเคราะห์ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านที่เข้ามาดูคลิปตั้งแต่สามร้อยเป็นต้นไปเนี่ยบางทีบางรายละเอียดนะครับ ต้องขออภัยจริงๆ อาจจะไปอยู่ในคลิปตั้งแต่หนึ่งร้อยกับคลิปช่วงสองร้อยและสองร้อยถึงสามร้อยนะครับ ในช่วงสามร้อยเป็นต้นไปเนี่ยก็อาจจะพูดกระชับขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีบางมุมที่พูดไม่ต้องอธิบายย้อนหลังทั้งหมดแล้วนะครับ เพื่อให้ท่านที่ติดตามมาโดยตลอดนะครับ ได้เรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ ต้องบอกว่าสามร้อยเนี่ยยังมีอีกเยอะครับที่จะไปต่อได้ เพราะว่าในการศึกษาในเชิงวิเคราะห์พระสมเด็จเนี่ยจะสนุกเข้าไปอีก เราจะเห็นแง่มุมต่างๆนะครับ มุมเล็กมุมน้อยเนี่ยเราดึงมาเป็นองค์ประกอบทั้งหมดนะครับ อย่างวันนี้นะครับเราจะไปดูพระนะครับ ที่เป็นลักษณะของน้ำอ้อยเคี่ยวผสมเนื้อพระและเคลือบอยู่ที่ผิวนอกนะครับ เป็นลักษณะของการรักษาเนื้อพระนะครับ รักษาจากน้ำด้วยนะครับ รักษาจากกรดด้วยนะครับ เพราะว่ากว่าจะได้เนื้อออกมาเนี่ยผมต้องแช่น้ำส้มนะครับ กว่าน้ำอ้อยเคี่ยวจะออกมาได้เห็นเนื้อในนะครับ เดี๋ยวจะให้ท่านดูนะครับ และที่สำคัญเนี่ยไปสอดคล้องกับพระที่เป็นบางขุนพรหมบางเนื้อครับ ที่มีน้ำอ้อยเคี่ยวเคลือบเอาไว้นะครับ เพื่อรักษาผิวพระ ต้องบอกว่าพระที่อยู่กรุนะครับ โดยเฉพาะกรุบางขุนพรหมเนี่ยนะครับ ต้องผ่านน้ำผ่านอากาศสภาพต่างๆนะครับ การที่พระจะอยู่ได้เนี่ยหนึ่งเนื้อในเนี่ยต้องเป็นเนื้อปูนแกร่งอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้ว่าละลายไปได้ง่ายๆนะครับ ถ้าไปดูครับพระหลายกรุครับ กรุวัดกัลยาก็ดีครับ ต้มได้หมดนะครับ เพราะพระมาติดกันนะครับ นั้นเนื้อพระเนี่ยแกร่งมากนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปดูเนื้อเปรียบเทียบนะครับ รวมถึงเนื้อในของพระมีผลต่อการเคลือบของน้ำอ้อยด้วยนะครับ ลักษณะเนื้อที่แตกต่างกันเนี่ยน้ำอ้อยที่มาเคลือบเนี่ยนะครับ ก็มีความแตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวเราไปชมครับ และส่วนใหญ่นะครับจะเป็นพระที่สร้างมาเพื่อให้อยู่คงทนถาวรนะครับ พระในกลุ่มชุดนี้นะครับ ถือว่าเป็นกลุ่มเรียกว่ากลุ่มที่ตั้งใจจะให้เป็นพระอยู่นานเลยล่ะครับ เดี๋ยวไปชมครับ หนังสือหลวงปู่คำนะครับจะมีบันทึกไว้หลายหน้ามากครับนี่ผมย่อนะครับในหน้านี้บอกว่ามีเนื้อพระผสมน้ำอ้อยเคี่ยวลักษณะผิวจะเป็นพระเป็นสีน้ำตาลอมแดงนะครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับมีเยอะมากนะที่พูดถึงพระที่ มีผิวเป็นน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับแต่ว่าเราให้ดูแต่เบื้องต้นครับเพราะว่าหลายคลิปพูดไปหมดแล้วนะครับ
แก่น้ำมนต์และบ้านนี้
ครับ หลายท่านนะครับเคยเห็นพระนะครับที่เป็นบางขุนพรหมเนื้อนี้นะครับ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์อะไรครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเห็นไหมครับมีชายจีวรนะครับ แล้วก็ <coughs> ลักษณะผิวนะครับที่เห็นเป็นน้ำตาลน้ำตาลเงี้ยนี่ก็คือพระเนี่ยก่อนที่จะลงกรุนะครับมีการเคี่ยวน้ำอ้อยเคลือบผิวเอาไว้นะครับ เห็นไหมครับซึ่งเวลาแตกมานะครับเนื้อในจะเป็นเนื้อขาวครับบางคนไม่เข้าใจนะครับ นะครับแล้วก็นะครับเสียงนะครับพระเนื้อแกร่งนะครับ เนี่ยถูกเคลือบไปหมดนะครับเนื้อในจะขาวเลยนะครับ อ่าเป็นน้ำอ้อยเคลือบนะครับ โดยพระองค์นี้นะครับมีประวัติ มานานมากนะครับก่อนที่ผมจะทำคลิปนะครับที่สำคัญนะครับอ่ะ ผมทดสอบแม่เหล็กครับเนี่ยติดเลยนะครับ มีมานานแล้วครับก่อนที่ผมจะทำเรื่องคลิปเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ไม่ใช่เพิ่งทำวันสองวันนี้ครับ และลักษณะนะครับ เราแทบจะมองไม่เห็น เนื้อภายในเลยครับองค์นี้มีการล้างมาก่อนด้วยนะครับ คราบดินนะครับก็มีหลุดออกไปบ้างนะครับมีหลุดออกไปบ้าง นะครับ ลักษณะผิวนะครับก็คือน้ำอ้อยเคี่ยวเคลือบซึ่งถามว่ามีพระที่ไม่ได้บรรจุกรุบางขุนพรหมและมีลักษณะแบบนี้ไหมนะครับ มีครับเดี๋ยวผมจะให้ชมนะครับ อ่า เป็นองค์นี้นะครับ นี่คือลักษณะเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่าพระเนี่ยนะครับมี น้ำอ้อยเคี่ยวเคลือบเอาไว้ที่ผิวนะครับเหมือนกันครับด้านในก็เป็นเนื้อขาวครับกลุ่มนี้นะครับเป็นกลุ่มพระเนื้อขาวเนื้อปูนแกร่งนะครับ เห็นไหมครับ เราดูเทียบเนื้อกันใกล้ๆนะครับดูพิมพ์ก่อนก็ได้ครับ พิมพ์ที่เป็นบางขุนพรหมเราอาจจะดูไม่ชัดเจนแต่เราก็ดูรู้ว่าเป็นพิมพ์ใหญ่จริงๆนี้องค์นี้จริงๆนะเป็นลักษณะอกวีด้วยนะครับแล้วก็เกศจรดซุ้มนะครับ เกศเอียงนิดนึงด้วยเข้ากลุ่มที่เป็นพระรัตนโกสินทร์นะครับ ส่วนองค์ด้านขวานะครับ เป็น นะครับ ลักษณะของพระอกกระบอกนะครับอกกระบอกเป็นคุณสมบัติของพระอู่ทองนะครับแต่ไม่ใช่กลุ่มอู่ทองพระประธานนะครับไม่มีเส้นนะครับลักษณะเกศมีทั้งจรดซุ้มและก็ทะลุซุ้มเพียงเล็กน้อยนะครับ ใบหน้านะครับจะเป็นใบหน้ากลมแล้วก็จะมีใบหน้ากลมใหญ่ด้วยนะครับ ส่วนตรงนี้เราก็จะเห็นชายจีวรนะครับ เนื้อในนะครับจะเป็นเนื้ออะไรเนี่ยเดี๋ยวเราดูพระที่ผมล้างมาแล้วนะครับแต่เดี๋ยวเราดูแบบนี้กันก่อนนะครับเพื่อเห็นธรรมชาตินะครับ เห็นไหมครับ นี่เป็นซ้ายมือเป็นบางขุนพรหมนะครับ เราเห็นคราบดินอะไรก็เต็มส่วนเนื้อพระจะดูมันเงานะครับเพราะว่า ผ่านนะครับหลายๆอย่างนะครับทั้งความร้อนความชื้นแต่ว่าน้ำอ้อยยังเคลือบอยู่นะครับน้ำอ้อยเคี่ยวที่เคลือบอยู่ก็เลยทำให้พระนะครับรักษามาอยู่ได้นะครับส่วนทางขวาเป็นพระไม่ได้ใช้เลยครับนี่นะครับ แห้งเลยนะครับ เห็นไหมครับแต่รอยที่เป็นรอยแตกลานที่เราเห็นเนี่ยนะครับเป็นลักษณะของผิวด้านในเนื้อขาวนะครับแล้วก็มีการแตกลายสังคโลกภายในด้วยนะครับ แต่ว่าน้ำอ้อยเนี่ยเคี่ยวที่เคลือบไว้เนี่ยเป็นการรักษาผิวนะครับรอยหด ยุบย่นเนี่ยก็คือจากภายในนะครับ ด้านหลังนะครับ เราเห็นลักษณะในเนี่ยแน่นอนละเนื้อขาวแน่นอนนะครับ เราเห็นรอยแตกอ่อนๆเล็กๆน้อยๆนะครับอันนี้นะครับ แต่ไม่ไม่ใช่รอยแตกลายงานะครับคนละอย่างกันนะครับ ผิวด้านข้างครับอ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับ นะครับองค์นี้นะครับลักษณะผิวด้านข้างนะครับ เป็นลักษณะแม่พิมพ์หินนะครับเห็นไหมครับเป็นขอบแม่พิมพ์และที่เหลือมีรอยตัดแล้วก็มีรอยแยกนะครับขึ้นมานะครับ เกิดขึ้น นะครับเป็นธรรมชาตินะครับที่มีกลุ่มมวลสารที่หลุดนะครับแล้วก็จะมี เนี่ยนะครับกลุ่มที่เป็นธรรมชาติเลยนะครับรอยแตกตามขอบนะครับ ให้เห็นนะครับเนี่ย นะครับแต่เนื้อแห้งนะครับ เห็นไหมครับ องค์ที่ผ่านมือเยอะๆผ่านความชื้นก็จะมันองค์นี้ถ้าเกิดผ่านมือบ่อยๆก็จะมันไปเองนะครับลักษณะเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วแต่ท่านที่ชอบนะครับไม่ว่าจะเป็นพระที่เก่าเก็บเก่าใช้นะครับมีความสวยและมีคุณค่า ในองค์ของท่านเองที่แตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมพระที่ล้างแล้วก็ไม่ล้างครับ อ่านะครับ อ่าองค์นี้ครับเห็นไหมครับ นี่ก็คือมีน้ำอ้อยเคี่ยวเคลือบอยู่นะครับ แล้วก็เป็นพิมพ์อะไรครับพิมพ์สุโขทัยกำแพงเพชร นะครับใบหน้าเสี้ยมนะครับ เนื่องจากมีน้ำอ้อยเคี่ยวเคลือบนะครับพระก็จะดูหนาขึ้นนิดนึงนะครับ อกจริงๆนะครับ จะมีลักษณะร่องสังคติด้วยนะครับอันนี้ก็โดนเคลือบไปหมดแล้วนะครับมีชายจีวรองค์นี้ชายจีวรบางนะครับ นับเส้นซุ้มสุโขทัยนะครับมีเกศทะลุซุ้มนะครับ ซุ้มขึ้นมานะครับ ไม่สมมาตรกันมีหักมุมเล็กน้อยนะครับ ส่วนกรอบกระจกนะครับองค์นี้ถือว่ามีกรอบกระจกที่อยู่ในกลุ่มหายากนะครับ เพราะว่าเส้นกรอบกระจกเป็น golden ratio แบบกลับด้านครับลงมาลึกนะครับเห็นไหมครับจุดนี้นะครับอ่ะ เราดูใกล้ๆครับ นะครับหลายท่านเห็นมวลสารว่าเป็นเนื้อพระ ก้นครกหรือเปล่านะครับพระที่จะเก็บมวลสารได้เยอะนะครับจะต้องมีความหนึกนะครับตั้งแต่โดยเนื้อแล้วนะครับเนี่ย นะครับเห็นไหมครับ องค์นี้นะครับ ลากมาถึงนี่เลยครับแต่ว่าน้ำอ้อยเนี่ยเคลือบผิวทั้งหมดนะครับจริงๆด้านในก็ขาวนะครับ เห็นดูด้านหลังนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ มีสภาพแห้งแตกองค์นี้แห้งเลยนะครับ นี่นะครับลักษณะนี้นะครับ อ่ะเวลาล้างแล้วเป็นไงครับ อ่าท่านดูองค์ขวาครับเนี่ยนะครับพอล้างมาแล้วนะครับเนื้อในเป็นอย่างนี้ครับอ่า นะครับนี่ต้องแช่น้ำส้มสายชูด้วยนะครับ แล้วโหกว่าจะได้ผิวกลับคืนมานี่ผมใช้ระยะเวลามานานนะครับก็เลยไม่กล้าจะล้างแล้วนะครับเรามาดูเนื้อในกันครับ สุโขทัยกำแพงเพชรนะครับเป็นไงครับเนื้อสวยเลยนะครับ เนื้อหนึกแกร่งนะครับ นี่ นะครับ เห็นไหมครับมีร่องสังคติเล็กน้อยนะครับใบหน้าเสี้ยมก็คือคางแหลมเสี้ยมแปลว่าแหลมนะครับ นะครับแล้วก็เหมือนสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะครับ ทุกอย่างนะครับมีความลึกขึ้นมาทันทีนะครับเนื้อนะครับเป็นเนื้อสับปูนที่แตกลายสังคโลกครับ เห็นไหมครับแตกละเอียดเลยนะครับด้านหลังนะครับ แต่เนื่องจากมีการรอยแตกเยอะนะครับเนื้อก็จะไม่ได้เป็นกลุ่มที่เป็นลักษณะเนื้อมันเงานะครับ มีความมันครับแต่ว่า เดี๋ยวเนื้อที่มันเงาจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ เวลาโดนน้ำอ้อยเคี่ยวเคลือบมาก็จะอีกลักษณะหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับนี่คือเนื้อในนะครับ ปูนเนี่ยเป็นปูนแกร่งนะครับเนื้อนี้ต้มไงก็ ยังอยู่ครับและเป็นพระที่เหมาะแก่การที่จะบรรจุกรุด้วยนะครับเนื้อแบบนี้นะครับ เหมาะแก่การที่เก็บเห็นไหมครับความเป็นธรรมชาตินะครับหลังจากล้างมาแล้วนะครับ พระนะครับมันขดเขียวยุบย่นเลยครับผมใช้น้ำส้มสายชูนะครับแปรงเลยนะครับทั้งแช่แช่อยู่นานมากครับกว่าจะออกได้นะครับแล้วก็แปรง ถึงได้เห็นเนื้อในนะครับแล้วก็มวลสารนะครับมีค่อนข้างจะเยอะนะครับแต่ว่าละเอียดเพราะนั้นเราจะต้องส่องกล้องกำลังสูงนะครับถึงจะเห็นพระเนื้อนี้นะครับ ก่อนล้างนะครับ เนื้อจะเหมือนองค์นี้ครับเนี่ย มาหนาเลยนะครับเนี่ยแกร่งเหมือนกันนะครับ นะครับ องค์ทางซ้ายนะครับ อันนี้เป็นศิลปะรัตนโกสินทร์แล้วนะครับพระมีใบหูซ้ายใบหูขวานะครับ แล้วก็ ผิวจะมีความมันเงาครับถ้าผ่านการจับจะใช้ไปเรื่อยๆจะมันกว่านี้ครับก็จะกลืนไปกับผิวเลยนะครับ แต่เนื้อในเหมือนกันครับขาวนะครับ นี่นะครับแบบนี้นะครับ เนี่ยล้างถ้าองค์ซ้ายนะครับล้างมาก็จะเหมือนองค์ขวาอย่างนี้ครับผิวจะเป็นอย่างนี้ครับผิวด้านใน นะครับ ก็จะสวยนะครับแต่ไม่แนะนำให้ล้างนะครับให้ท่านใช้ไปเรื่อยๆจนกระทั่ง คราบต่างๆค่อยๆกลืนกันไปกับเนื้อนะครับแล้วก็ออกมาอย่างนี้ องค์ทางขวาที่ท่านเห็นนะครับผมใช้เวลานานนะครับกว่าจะได้ผิวกลับมาอย่างนี้ได้นะครับ เสียดายมากแต่อยากรู้นะครับแล้วก็ เอาไว้เป็นความรู้นะครับ นะครับในการอนุรักษ์นะครับก็ต้องบอกว่า สวยงามนะครับเราต้องเก็บทุกแบบนะครับเห็นไหมครับผมเทียบให้ดูนะครับกับที่อยู่กรุบางขุนพรหมเชื่อว่าหลายท่านเนี่ยจะมี เนื้อกรุบางขุนพรหมอย่างที่ผมได้ให้ชมไปแล้วนะครับ นะซ้ายสุดนะครับก็จะเป็นเนื้อบางผมจะมีเนื้อนี้อยู่นะครับหลายท่านมีนะครับจริงๆแล้วด้านในก็คือเป็น น้ำอ้อยเคี่ยวที่เคลือบรักษาผิวพระเอาไว้นะครับ แต่ทำให้เกิดความทนด้วยนะครับ น้ำอ้อยเคี่ยวเคลือบปูนปะข่อยนะครับ นะครับนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าล้างมาปุ๊บนะครับอย่างองค์นี้เนื้อในเป็นอย่างนี้เลยครับนี่นะครับ แกร่งเลยนะครับ ส่วนของกลุ่มบางขุนพรหมเองนะครับด้านในจะเป็นปูนขาวที่แกร่งครับเดี๋ยวเราดูกันอีกคลิปหนึ่งครับ จะได้แต่ละคลิปจะได้กระจายกระจายกันดูนะครับนี่เราก็มาแบบย่อเดี๋ยวเราไปดูกล้องกำลังสูงดูมวลสารกันครับ องค์นี้เป็นบางขุนพรหมนะครับเห็นไหมครับ ก็จะมีมวลสารนะครับนี่เป็นกลุ่มแร่เหล็กนะครับน้ำอ้อยเคี่ยวเคลือบที่ผิวครับเราก็จะเห็นไม่ชัดแล้วครับมันมีดินมีอะไรด้วยนะครับแต่องค์นี้เนี่ยเราเห็นกลุ่มที่เป็นแร่เหล็กชัดเจนนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ ที่เป็นสีวาวสะท้อนแสงออกม่วงๆนะครับเจออยู่ตรงนี้นะครับนี่เป็นหินเขียวนะครับอยู่ข้างในองค์พระนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับอยู่ข้างในนะครับนี่เป็นกลุ่มแร่เหล็กนะครับ ส่วนผิวนอกก็จะเป็นน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับเพียงแต่ว่ามีการ อยู่มานานนะครับก็อาจจะมีความมันวาวกลืนไปกับเนื้อนะครับ เราให้เห็นนะครับ เปรียบเทียบกันนะครับ ท่านก็จะเจอดินเจออะไรเนี่ยโอกาสเจอพระกำแพงมีน้อยนะครับเห็นบ้างนะครับเนี่ยอยู่ใต้ผิวนะครับพอมีนะครับ นะครับผงถ่านดำนะครับ ในหนังสือของหลวงปู่คำก็จะจะเขียนลักษณะว่าเป็น ต้องมีทุกองค์นะครับซึ่งเป็นองค์ประกอบหลักที่เราจะเจอนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมีกลุ่มที่เป็น นะครับปูน นะครับแคลไซต์นะพวกกลุ่มแคลเซียมคาร์บอเนตที่ขึ้นมานะครับเนี่ยที่ผิวนะครับ บ้างนะครับ นี่เป็นกลุ่มเนื้อหนึ่งที่เราเจอนะครับ หลายท่านนะครับมีแบบนี้นะครับ คือทั้งหมดนะครับเราสามารถอธิบายได้หมดแล้วครับแต่ว่าอันนี้ผมก็ดูแบบสบายๆนะครับคลิปนี้บางคลิปก็จะหนัก องค์นี้นะครับเป็นองค์ที่ น้ำอ้อยเคี่ยวเคลือบเลยนะฮะ ไม่ผ่านการใช้ครับ นี่ผมชอบนะพิมพ์นี้นะครับ ใบหูคนนะครับเนี่ยลักษณะ แบบรัตนโกสินทร์ถ้าเกิด ไม่ได้มีคราบกลุ่มแคลไซต์ที่ขึ้นมาบางๆตรงนี้นะครับ เนี่ยพักๆนะครับเราจะเห็นเป็น ผลมะตูมนะครับและเกศนะครับจะหลดซุ้มเอียงนะครับ นิดนึงนะครับ เป็นกรวยนะครับเป็นลูกกรวยนะครับ อันนี้เป็นศิลปะที่เป็นรัตนโกสินทร์เลยนะครับ เนื้อใช่ไหมครับเราก็อาจจะมองว่าเอ๊ะ จริงๆแล้วไม่ได้เป็นเนื้อนี้นะครับไม่ได้เป็นผิวนี้แต่องค์นี้เนี่ยไม่ได้อยู่ในกลุ่ม นะครับแล้วก็ยังไม่ผ่านการใช้ถ้าเอามาใช้สักพักหนึ่งเนี่ยผิวก็จะเริ่มหนึกขึ้นนะครับแล้วก็กลืนไปกับองค์พระเนื้อจะอีกแบบนึงครับ นะครับจะจะนุ่มขึ้นครับเพราะว่าด้วยน้ำอ้อยเคี่ยวที่เคลือบที่ผิวนี่แหละแต่บางคนไม่เข้าใจบางทีพอเจอพระแตกแล้วเอ๊ะทำไมด้านในถึงขาวนะครับ อันนี้เป็นลักษณะอีกผิวหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นผิวผงเกสรนะครับจะก็เป็นอีกแบบครับ นะครับยังไม่นับผิวมะกอกสุกที่มีน้ำผึ้งเคี่ยวนะครับเคลือบอีกนะครับ เดี๋ยวค่อยๆดูไปนะครับ ถามว่าเราเห็นมวลสารบ้างไหมนะครับเห็นบ้างครับนะครับ เนี่ยนี่เป็นอ๋อเดี๋ยวสูงไปโทษนะ นะครับก็จะมีขาวๆที่เป็นกลุ่ม นะครับผงวิเศษเนี่ยนะครับมีอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นผงตะไบทองนะครับ ใช่ด้วยนะครับเล็กมากนะครับเห็นไหม ตรงนี้นะครับโอ้เล็กมาก ผม ขยับนิดนึงนะครับ ถามว่าเราเจอกลุ่มฟิล์มที่เป็นลักษณะแคลไซต์ขึ้นมาไหมนะครับก็มีนะครับ เพียงแต่ว่า เนี่ยจะเห็นเป็นเงาเงาวาวๆบางๆอย่างนี้นะครับและนี่ก็เป็นผงทองนะครับชัดเจนนะครับ ก็จะขับขึ้นมาที่ผิวนะครับแต่ว่าจะไม่ได้ดูหนาดูเป็นก้อนนะครับ อันนี้ก็คือเราคือบางทีเราต้องดูธรรมชาติเนื้อพระด้วยนะครับ หินเขียวนะครับดินเขียว พอเห็นอยู่นะครับ เห็นไหมครับ นะครับแล้วก็มีผงวิเศษนะครับอยู่ตรงนี้นะครับผง นะครับถ่านดำนะครับถ่านแม่พิมพ์นะครับเนื้อผงวิเศษ นะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะมีกลุ่มที่เป็นแคลไซต์นะครับน้ำปูนขึ้นมานะครับ ขับขึ้นมาที่ผิวที่อะไรขาวๆนี่แหละนะครับเวลาท่านดูเห็นไหมครับเนื้อจะเหมือนกับเนื้อสังขยานะครับ ขับขึ้นมาจากใต้ผิวทีนึงนะครับ เวลาดูลึกๆเนี่ยมันจะไม่แตกนะครับจะดูเหมือนเป็นเกล็ดนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกครับนี่คือธรรมชาติที่เราจะเจอแต่ไม่ได้บอกว่าโอ้โหเจออย่างนี้แล้วคือกี่ปีกี่ร้อยปีเพราะว่าองค์ประกอบมันเยอะครับ เราจะบอกได้ก็ต่อเมื่อเรามีวัตถุที่ระบุชัดเจน แล้วจากนั้นเนี่ยนะครับเราวัดอย่างชัดเจนเลยว่าถ้าเนื้อแบบนี้องค์ประกอบแบบนี้เจอแบบนี้หนาแบบนี้ต้องไปดูการหักเหแสงต้องไปดูเรื่องประจุการเก็บอิเล็กตรอนต้องดูเยอะครับถ้าเอาถึงขั้นพูดแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นบางอย่างผมก็จะไม่พูดลอยๆนะเพราะว่า มันผิดนะครับมันผิดหลักการนะครับ อันนี้นะครับเราจะอันนี้คือลักษณะทางกายภาพที่เราพอเห็นในลักษณะเหมือนกับหินอ่อน ก็แค่ไปบอกว่าเออนี่คือธรรมชาติหนึ่งนะครับที่เราเจอ เวลาที่ส่องกล้องกำลังสูงนะครับคราวนี้ พอเรามาดูผิวของพระที่ถูกล้างแล้วครับ ดูนะครับ เนื้อนะครับขาวเหลืองนะครับก็คือยังมีกลุ่มที่เป็นคราบน้ำอ้อยเคลือบที่ยังอยู่ที่ผิวอยู่นะครับแล้วก็มวลสารเนี่ยละเอียดไปหมดเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะครับอ่ะ ยังไงครับ ขาวสวยเลยนะครับ นี่กว่าผิวจะกลับมานี่โหใช้เวลานะครับนี่นะครับพระกำแพงซุ้มกอผงทองหินเขียวอยู่ใต้ผิวนะครับ เนื้อผงละเอียดเยอะมากเลยนะครับเห็นไหมครับ นี่ นะครับแร่เหล็กนะครับ นี่ลักษณะแขนองค์พระนี่ครับสวยใช่ไหมครับ นะครับอกนี่ร่องตรงกลางนะครับสังคตินะครับ ชายจีวรนะครับ ผิวเนี่ยเป็นลักษณะนะครับขาวงาช้างนะครับ เราดู ตอนนี้นะครับสภาพเริ่มกลับมาแล้วเริ่มพอเห็นความมันวาวบ้างแล้วนะครับ นะครับมวลสารเนี่ยจะละเอียดมากครับนี่แร่เหล็ก นี่เป็นกลุ่มดินหินเขียวเนี่ยอยู่นี้นะครับเยอะนะครับ นะครับ ผมว่าสวยนะครับลักษณะของการแตกลายสังคโลกนี่ละเอียดนะครับ แต่รอยไม่ใหญ่ถึงขนาดเป็นกลุ่มแตกลายงานะครับแต่มีทั้งองค์ครับเห็นไหมครับ นี่คือเนื้อในนะครับเพราะฉะนั้นผ้านี่เป็นเนื้อแกร่งนะครับแล้วก็มวลสารเล็กละเอียดเยอะไปหมดเลยนะครับนี่แร่เหล็กนะครับพระกำแพง กลุ่มนี้นะครับเป็นพระตั้งใจสร้างนะครับ ที่ต้องการให้เนื้อแกร่งนะครับแล้วก็ต้องการให้เก็บอยู่ยาวนานคงทนด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย จึงมีการใช้นะครับ น้ำอ้อยเคี่ยวนะครับในการเคลือบผิวนะครับ นี่ก็เป็นกลุ่มแร่เหล็กนะครับถ้าน้ำอ้อยเคลือบที่ผิวเนี่ยอาจจะเห็นแค่เล็กๆบางๆนะครับ เคลือบหนาก็ไปใหญ่เลยนะครับอ่า นี่ครับ พระกำแพงซุ้มกอนะครับเยอะเลยนะครับ แต่เล็กๆนะครับเพราะนี่เราขยายใหญ่แล้วนะครับ เล็กมากนะครับ อ่าอันนี้เป็นอะไรครับ ผงดำนะครับ เป็นผงถ่านแม่พิมพ์นะครับที่มีนะครับ บางตำแหน่งถ้าดำแล้วมันวาวก็เป็นลักษณะกลุ่มแร่เหล็กนะครับนี่ นะครับพระกำแพงซุ้มกอนะครับอยู่ที่ผิวเลยนะครับ ผิวก็มีลักษณะขาวงาช้างนะครับ และสีเหมือนสีกระดูกฟันของเราเนี่ยแหละครับเห็นไหมครับ มาเดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่นะครับ วงกลมมันเงานะครับ เป็นลักษณะกลุ่มแร่นะครับในอดีตเชื่อว่าเป็น เหล็กไหลชนิดหนึ่งนะครับเห็นไหมครับ นี่เล็กมากนะครับแต่ลักษณะกลมนี่คือกลมดิกเลยนะครับผมให้ดูนะครับ ขยายมาให้ทุกท่านดู นี่เป็นมวลสารตั้งใจนะครับเห็นไหมครับขยายลึกก็ยังกลมนะครับผมให้ท่านดูนะครับ ดำ แล้วก็กลม นี่คือหายากนะครับ คือเราขยายขนาดนี้นะครับ ถ้าไม่กลมก็คือต้องไม่กลมครับ เห็นไหมครับ กลมสนิทเลยนะครับ นี่คือขยายสุดแล้วนะครับ ของกล้องตัวนี้นะครับ ก็เกือบพันเท่านะครับ ถ้าอย่างนี้ คือสเกลเวลาเขียนแปะมาข้างกล้องนะครับ หลายพันครับ แต่เราเอาจริงๆเนี่ยนะครับ วิธีวัดนี่ผมเคยอธิบายไปแล้วครับ เดี๋ยวบางคลิปอาจจะทำอีกรอบหนึ่งว่าสเกลจริงจะเป็นยังไงนะครับ อ่า แล้วก็ผิวด้านหลังเห็นไหมครับ ลักษณะเหมือนพื้นหินอ่อน แต่อันนี้ผ่านการล้างด้วยน้ำส้มสายชูหรือน้ำกรดอ่อนๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยความมันวาวที่เราจะเจอเหมือนปกติจะมีน้อยนะครับ ต้องดูด้วยนะครับ เห็นไหมครับนี่ กลมจริงนะครับ เป็นเล็กมากนะครับ เป็นจุดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเม็ดนี้คือตั้งใจนะครับ การตั้งใจนะครับที่ซุ้ม ซุ้มยังใหญ่นะครับ แต่ว่าเม็ดแร่เหล็กนะครับ ซึ่งเชื่อว่าเป็นกลุ่มแร่เหล็กไหลนะครับ เล็กมากนะครับ โอเคนะครับ ก็มีความสวยงามนะครับ ซึ่ง นี่คือเนื้อในนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวลองทดสอบ เอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์ดูบ้างครับนะครับ ว่าเราจะพบอะไรบ้างนะครับในนี้นะครับ ขอไปที่ใบหน้าองค์พระเลยนะครับ ที่เป็นน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับ ที่เคลือบไว้นะครับ นะครับ เชิงอนุรักษ์เราสวยงามครับชอบนะครับ มีให้ศึกษาเยอะครับพระสมเด็จนะครับ และเรามีคำตอบทั้งหมดนะครับ อยู่ที่ว่าเราแสวงหาไหมนะครับ นะครับ เราเจอนะครับแคลเซียมนะครับ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซิลิคอนนะครับ สามสิบเจ็ด นะครับ เหล็กอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง นะครับ น้อยมากนะครับ แล้วก็มีธาตุประกอบดินเยอะแยะนะครับ โมลิเดียมนะครับ ซิลเวอร์ต่างๆนะครับ แคดเมียมนะครับ ก็มีนะครับ ก็เป็นองค์ประกอบปกติครับ โรเดียมก็มีโผล่มาบ้างนะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหกสาม นะครับ นะครับ นี่นะครับ นะครับ ก็ค่าเหล็กมีครับ ไม่เยอะ ศูนย์จุดสอง เองนะครับ นี่คือที่เป็นผิวน้ำอ้อยที่เคี่ยวนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า ส่วนหนึ่งก็ไปเจอในกลุ่มที่เป็นซิลิคอนก็จะเจอเยอะนะครับ ค่าที่ได้นะครับ นะครับ ก็ตามที่เห็นนะครับ แคลเซียม สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับ ซิลิคอน สามสิบเก้า นะครับ เหล็ก ศูนย์จุดสอง นะครับ ผมจะให้ดูหลักๆอย่างนี้นะครับ ที่เหลือก็เป็นองค์ประกอบปกติธาตุประกอบดินนะครับ ซึ่งเราเจอนะครับในหลายๆที่ครับ เพียงแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือสัดส่วนครับ ที่มันมีนัยยะสำคัญนะครับ ครับ ทดสอบแม่เหล็กแรงสูงดูนะครับ เพราะเราเจอเมื่อกี้ค่าน้อยมากนะครับ ยังไม่ถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เห็นไหมครับ ก็ล้มนะครับ ต้องเป็นแม่เหล็กแรงสูงนะครับ และเนื้อนี้นะครับ ก็องค์นี้ผมก็ถือว่าสวยนะครับ ครับในเชิงการอนุรักษ์นะครับเราศึกษาให้ถี่ถ้วนนะครับแล้วก็ดู เพราะงั้นบางทีเนี่ยนะครับพระที่ดีนะครับองค์ประกอบถูกต้อง หรือบางทีเราเรียกว่าพระที่แท้เนี่ยนะครับอาจจะหลุดมือเราไปนะครับโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับนั้นองค์ประกอบหลายๆอย่างสำคัญครับ นะครับซึ่งผมพูดมาเยอะแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ทั้งหมดถูกรวบรวมเรียบเรียงเป็นมาตรฐานนะครับ โดยที่ขึ้นกับกระบวนการตรวจมาตรฐาน ไอ เอส โอ นะครับที่ได้ทำไปแล้วนะครับแล้วก็เตรียมเผยแพร่ไปสู่นานาชาติแล้วนะครับงั้นเราตอบกันด้วยองค์ประกอบหลายๆอย่างครับแล้วก็พูดถึงเรื่องของหลักของประวัติศาสตร์ด้วยนะครับฉะนั้นไม่ได้จบอยู่แค่ว่าเราดูแค่เล็กๆน้อยๆมุมใดมุมหนึ่งนะครับ เราต้องดูให้หมดทุกมุมแล้วก็อธิบาย บางทีเนี่ยนะครับเราไปเห็นพระที่มีราคาถูกนะครับ และเราเคยจดจำว่าเนื้อแบบนี้แล้วก็ไปตีในสายตาในทัศนคติเราเลยว่าเก๊เก๊เก๊ โดยที่เรายังไม่ทันรู้รายละเอียดยังไม่ได้ศึกษา พอวันหนึ่งเราไปเจอพระในลักษณะเดียวกันตรงนี้ เราก็พลาดโอกาสในการเก็บ แม้ว่าราคาจะไม่สูงด้วยนะครับฉะนั้นทั้งหมดนะครับขึ้นอยู่กับ ว่าเราศึกษาหรือไม่ศึกษารู้หรือไม่รู้นะครับซึ่งในมุมนี้นะครับเป็นคนละมุมกันกับเรื่องของการซื้อขายอย่างที่บอกครับว่าการซื้อขายนั้นขึ้นอยู่กับความพึงพอใจ บางทีเราเชื่อแค่เรื่องเดียวเนี่ยเราก็พอใจแล้ว เราเชื่อแค่ว่ามีขีดแบบนี้เหมือนที่เคยเห็นเราบอกเราชอบแล้ว เราตัดสินใจเราเชื่อเพราะคนนี้เราก็ตัดสินใจไม่ผิดนะครับอยู่ที่ความพึงพอใจ นะครับ เราเชื่อเพราะว่า บ้านนี้ มีลักษณะความเป็นมาแบบนี้เราก็เชื่อแบบนั้น แต่ในเมื่อการไปสู่สากลปุ๊บมีองค์ประกอบเยอะครับทั้งประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์นะครับหลักเหตุและผล นะครับการคิด ดูความเป็นธรรมชาติแล้วก็ทุกอย่างมีเหตุและผลเราสามารถมองได้หมด แม้กระทั่งพระที่เก่าเก็บพระที่เก่าใช้ แต่ว่าในเชิงการอนุรักษ์ในของที่มีมูลค่าเยอะ เราเชื่อว่าพระที่เก่าเก็บหรือสมบัติก็ตามนะครับเป็นของเก่าของโบราณที่เก่าเก็บเนี่ยจริงๆถือว่าเป็นของหายากและเป็นของที่ทรงคุณค่า และของที่เก่าใช้นั่นก็ดีเพราะว่าเราสามารถเอาของเก่าใช้มาบ่งบอก มิติของของที่เก่าเก็บได้อีกนี่คือการศึกษานะครับอย่างเป็นมาตรฐานครับขอบคุณที่ติดตามครับคลิปตั้งแต่สามร้อยเป็นต้นไปนะครับเราก็จะมีมุมมองในการวิเคราะห์ นะครับอะไรมากขึ้นเปรียบเทียบกันมากขึ้นเพื่อให้เกิดแนวความรู้ท่านใดมีคำถาม นะครับพิมพ์ได้นะครับ ผมนะถ้าเห็นการกดไลค์เนี่ยก็คือการตอบขอบคุณของผมนะผมอาจจะไม่ได้พิมพ์ทุกคนแต่ท่านดูได้ผมจะไปกด นะครับกดไลค์ให้ในทุกคำวิจารณ์นะครับ ถือว่าเป็นการขอขอบพระคุณทุกท่าน ส่วนรายละเอียดบางอย่างนะครับได้มีทำไว้ตั้งแต่สามร้อยคลิปแรกไปแล้วนะครับขอให้ท่านได้กลับไปทบทวนไปดูนะครับเพราะถ้าเราพูดซ้ำทุกคลิปนะครับคลิปก็จะน่าเบื่อนะครับสำหรับคนที่ติดตามมาโดยตลอดแต่อาจจะมีพูดซ้ำบ้างนะครับขอบคุณที่ติดตามครับและติดตามชมเก็บพระสมเด็จตามตำราได้ในคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ